เขื่อนเจ้าพระยาที่มีขนาดใหญ่ การดูแลตรวจสอบเพื่อนำไปสู่การบำรุงรักษาให้ถี่ถ้วนด้วยสายตาของเจ้าหน้าที่ อาจจะไม่เพียงพออีกต่อไป ในยุค AI มาแรงแบบนี้ การตรวจสอบโครงสร้างด้วยปัญญาประดิษฐ์จึงถูกพัฒนาขึ้น เพื่อส่งเสริมให้การทำงานของเจ้าหน้าที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเองครับ
นวัตกรรมนี้ชื่อว่า AISI ค่ะ ย่อมาจาก Artificial Intelligence Structural Inspection ค่ะ เป็นการตรวจสอบโครงสร้างรอยแตกรอยร้าวของอาคารชลประทานนะคะ คือแทนการมองเห็นของมนุษย์นะคะ ช่วยให้เราสามารถตรวจสอบได้แม่นยำมากขึ้น ทำที่เขื่อนเจ้าพระยาจังหวัดชัยนาท เพราะว่าเขื่อนตัวนี้ในช่วงฤดูอุทกภัยนะคะ จะรับแรงของมวลน้ำของภาคเหนือมหาศาลมาอยู่ที่อาคารตัวนี้ก็เลยเกิดความว่าต้องการหาความมั่นใจของความปลอดภัยของอาคารตัวนี้ค่ะ ถ้าเป็นสมัยก่อนจะใช้การตรวจสอบด้วยสายตาค่ะ เดินตรวจสอบนะคะ แล้วก็มี checklist เรียกว่า Condition Index ในการประเมินให้คะแนนนะคะ จะมีจุดบริเวณที่เราเข้าไม่ถึงแล้วก็เป็นอันตรายในการเข้าถึงอะค่ะ เราเลยใช้ AISI หรือใช้เทคนิค Image Processing นะคะ ใช้ภาพถ่ายในการขึ้นแบบจำลอง3มิติ ถ้ามีจุดที่เราสนใจในอาคารชลประทาน แล้วมันรู้สึกว่าเป็นอันตรายแล้วเราเข้าถึงไม่ได้ ก็อาจจะใช้อุปกรณ์อย่างเช่นตัวโดรนและการบินเข้าไปสำรวจ เอารูปภาพมาขึ้นเป็นโปรแกรม3มิติ ด้วยโปรแกรม Agisoft Metashape นะคะ แล้วเสร็จแล้วก็นำรูปภาพที่เสมือนจริง ความละเอียดพิกเซลเนี่ยระดับมิลมาตรวจสอบหารอยกว้างของรอยแตกร้าวด้วย AI ที่ชื่อว่า FCN หรือย่อมาจาก Fully Convolutional Network ค่ะ เป็นโครงข่ายประสาทเทียมที่จำลองการมองเห็นของมนุษย์นะคะ ในการที่สามารถวัดขนาดของรอยแตกร้าวได้ละเอียด ในการสอนปัญญาประดิษฐ์นะคะ หรือการ train AI นะคะ เราจะสอนเป็นระดับพิกเซล ตัวปัญญาประดิษฐ์จะมองพิกเซลเป็นตัวเลขก็คือเลข0แล้วก็เลข1เลข1นะคะก็จะเป็นสีขาวซึ่งก็คือความหมายว่าแตกเกิดรอยแตกนะคะแล้วก็เลข0ก็จะเป็นสีดำซึ่งก็คือว่าพื้นผิวนั้นไม่ได้เกิดรอยแตกร้าวเสร็จแล้วเราก็ใช้ เป็นอัลกอริทึมในการหารอยความกว้างของรอยแตกนะคะ ซึ่งเรียกว่า local thickness บอกเป็นสีนะคะ ความกว้างว่าประมาณมากน้อยเพียงใดแล้วเราก็มีไม้บรรทัดให้เราตรวจวัดได้ค่ะ ล่าสุดก็ได้ตรวจอาคารเขื่อนเจ้าพระยานะคะ ใช้เป็นข้อมูลในการ ตรวจสอบเล่มที่ตรวจสอบประจำปีงบประมาณ 2567 ก็ช่วยให้ผู้ที่เป็นผู้ดำเนินการตรวจสอบเจ้าหน้าที่ของฝ่ายปลอดภัยเขื่อนนะคะ เขา สามารถประเมินลักษณะรอยแตกได้แม่นยำมากขึ้นค่ะ
เพราะทุกอย่างกำลังจะเข้าสู่ยุค AI นวัตกรรม AISI จึงเรียกว่าเป็นนวัตกรรมที่จะช่วยขับเคลื่อนให้กรมชลประทานก้าวสู่องค์กรอัจฉริยะได้ในอนาคตอย่างแท้จริง และด้วยผลงานที่โดดเด่นนี้ จึงได้รับรางวัลชนะเลิศ นวัตกรรมดีเด่นกรมชลประทาน ประจำปี 2567 ประเภท นวัตกรรมกระบวนการ เมื่องานวันคล้ายวันสถาปนากรมชลประทาน 122 ปีนั่นเองครับ
ภาคภูมิใจมากเลยค่ะ เพราะว่าทำให้เห็นว่าทั้งผู้บริหารแล้วก็กรมบุคลากรในกรมชลประทานให้ความสนใจเรื่องเทคโนโลยี ก็เลยว่าเป็นนิมิตหมายอันดีที่จะทำให้เราเข้าสู่องค์กรอัจฉริยะได้ค่ะ